ญญาโทแล้วนะครับเปิดแพทย์แผนไทยนี่ก็ถือว่า
อืม
เราเห็นคุณค่าของความเป็นตัวเองมากขึ้น
ถามตรงๆเด็กๆสมัยใหม่สนใจจริงป่ะ
ก็ผมก็มองว่าเขาอาจจะเข้าใจ
ฮะฮะ
ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า
ฮะ
เราจำเป็นต้องสร้างให้เขานะครับเหมือนกับว่าให้เขามีโอกาส
อืม
ให้เขามีช่องทาง
คือเราหยุดไม่ได้ล่ะเราก็ต้องทำไปฮะ
ให้เขาได้เรียนรู้นะครับเหมือนกับการที่เรามีสื่ออย่างเงี้ย
ฮะ อืม
สื่อมีความหลากหลายมากในขณะนี้ใช่ไหมแล้วมี
ฮะ ฮะ
เรื่องราวต่างๆที่ออกมา
อืม
เยาวชนหรือเด็กๆเนี่ยก็สามารถจะเลือก
อืม
สามารถจะเรียนรู้นะครับ
อืม
แต่สิ่งใด ที่เขาไม่เห็นเขาไม่พบนะครับ
อืมอืม
เหมือนกับว่า ทำไมไอ้ศิลปะท้องถิ่น
อืม
อย่างหนังตะลุงโนราเนี่ย
อืม
นะครับมันบทบาทในวันนี้ลดน้อยลงไปหน่อยหนึ่งเพราะว่า
ลดน้อยลงไป
คนรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนรู้
ไม่ได้เห็นฮะ
ครับ พบง่ายๆว่า คนภาคใต้นะครับเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้พูดภาษาท้องถิ่นภาคใต้แล้ว
อืม
แต่จริงๆก็คือพูดภาษากลางนั่นเองเพียงแต่ใช้สำเนียงใต้นะครับเพราะ
อืม อืม
ไอ้ความเป็นท้องถิ่นหรือไอ้ภาษาถิ่นทั้งหลายเนี่ยที่มันปรากฏอยู่ในการแสดงอะไรเนี่ย
อืม
เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่เข้าใจเขาไม่ได้ศึกษาเรียนรู้
ไม่เข้าใจอืมอืม
นะครับเขามาเห็นที่นี่เขาบอก ไอ้นี่ที่บ้านเขาก็มีนะ
อืม
เคยใช้เคยอะไรมาเนี่ย
อ๋อมันก็กระตุ้นเหมือนกัน
ครับ
ฮะงั้นต้องให้ผอท่านช่วยพาเดินดูแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับวันๆคนเข้ามาชมเยอะไหมครับท่านผอ
ครับยินดีครับ ครับ ก็เยอะนะครับแต่ว่า อาจจะบอกว่าช่วงหลังปี 47 นะครับ
อืม
ผู้คนจะน้อยลงไปหน่อยเพราะว่าการเกิดเหตุการณ์ในภาคใต้นี่อย่างนักท่องเที่ยว
อ่าคนไม่เข้าใจใช่ไหมฮะฮะ
จากมาเลเซียจากสิงคโปร์นะครับ ก็หายไปเยอะแต่เรา
อืมอืม
มีเยาวชนนะครับมี
อืม
นักเรียนนักศึกษานะครับ
อืม
ในเกือบทั่วภาคใต้เลยนะทั้ง
อืม
ฝั่งทั้งข้างบนฝั่งตะวันตกตะวันออกอะไรเนี่ย
อืมอืม
เขาก็จะ มาศึกษาเรียนรู้นะครับ
นี่ก็เป็นห้องประวัติศาสตร์
ครับเรา
อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ที่ท่านพูดถึง
ครับพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาหรือพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ
คติชนวิทยา คติชนวิทยานี่หมายความว่าไง
คติ ครับเป
คติชนอืม
็นเรื่องราว
เรื่องราว
ของผู้คนหรือเป็นวิถีของผู้คนนะครับวิถีชีวิตนั่นเองนะฮะ
วิถีฮะ ฮะ
ที่นี่เนี่ย
อืม
จะเน้น เรื่องราวที่เรียกว่าวัฒนธรรมพื้นบ้านหมายความว่าเครื่องมือเครื่องใช้นะครับที่
อืม คือคนต่างธรรมดาเขาอยู่กันยังไง
คนธรรมดาชาวบ้าน
ชาวบ้านอยู่กันยังไง
ใช้นะครับแล้วก็
ฮะ
อย่างตัวอย่างห้องนี้นะครับ
อืม
เรียกว่าห้องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ก็คือพยายามที่จะให้เห็นว่า
อืม
ผู้คนในภาคใต้เนี่ยนะครับ ก่อตัวหรือพัฒนาการมาอย่างไรเช่นว่าจากที่เคยอยู่ถ้ำอยู่เขา
อืม
หรือชาวเลอะไรเนี่ย
อืม
นะค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นบ้านเป็นเมือง
อืม อืม
นะเป็นอาณาจักร
อืม
ที่เรารู้จักว่าอาณาจักรศรีวิชัยนะ
อืม ศรีวิชัย
อาณาจักร ตามพอลิงนะครับหรือนครศรีธรรมราช
ฮะ ฮะ
อาณาจักรสถิงพระหรือสถิงปุระก็คือ
อืม ซึ่งตอนนี้รื้อฟื้นกันมาศึกษากันใหญ่เลยนะ
ครับ นี่คือสงขลานั่นเองนะครับยึดครอง
ฮะ ครับพอพูดอย่างนี้นะจริงๆแล้วมันไม่มีความแตกต่างคือพวกเดียวกันหมดอะ
พวกเดียวกันฮะ
แต่พอไปตีเส้นปั๊บนะเป็นชาตินู้นชาตินี้
ที่เส้นมันก็แบกฮะ
ถ้าเราคุยกันในเชิงวัฒนธรรม จริงๆเนี่ย มันแรกจะเรียกว่าไม่มีพรมแดนนะท่าน
ว่าทำให้ไม่มีพรมแดนครับมัน
ฮะ
ไหลไปมากันนะ
อืมอืม
สิ่งใดที่มันแข็งกว่าหรือมัน มั่นคงกว่าก็อาจจะเป็นที่ยอมรับถูกไหมครับเหมือนกับศาสนาเนี่ย
อืม อืม
แม้แต่พุทธศาสนาเรา
อืม
ก็รับมาจากอินเดียถูกไหมครับแล้วมาแต่ว่ามาเจริญเติบโตมา
ครับ
แพร่หลาย
ฮะ
ในประเทศไทยประเทศไทยก็กลายเป็นแหล่งสำคัญทางพระพุทธศาสนาถูกไหมครับ
ฮะ อืม อืม หรือศาสนาอิสลามท่านผอก็เพิ่งบอกว่าเพิ่งเข้ามาศตวรรษที่20แต่เป็นที่ยอมรับ
เป็นที่ยอมรับของผู้คนตรงนี้
ตรงนี้ ซึ่งก็ไม่สิ่งที่ผิดเลย
ไม่ได้ผิดอะไรครับ
เป็นเรื่องราวที่เขาความเชื่อของเขาใช่ไหมฮะ
เพราะเป็น เขาเลือกแล้วว่าสิ่งนี้ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรเนี่ยนะครับเขาก็อยู่ได้ถูกไหมครับสถาบันก็พยายามจะ
อืม อืม
จัดให้เห็นว่า
อืม
ที่นี่มันมีโลกของผู้คนหลายความเชื่อหลายศาสนา
อืม อืมอืม
ที่อยู่ร่วมกันในภาคใต้ถูกไหมครับว่ามี
ครับ
ชาวไทย
อืม
พื้นเมืองมี
อืม
อิสลามแล้วก็มี
อืม อืม
ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับที่เข้ามาอยู่เนี่ย
อืมอืม อืม
นะครับพอให้เห็นว่า เมื่อมันเป็นบ้านเป็นเมืองนะครับ
ครับ
แล้วก็ค่อยเติบโตเป็นชุมชนขยายใหญ่ขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ให้เห็นว่ามันเริ่มมีวัฒนธรรมจากข้างนอกเผยแพร่เข้ามา
อืมอืม อันนี้ท่านมียุโรป
ครับ
ยุโรปเข้ามา
มีวัฒนธรรมอินเดีย
อินเดียอ่าฮะ
นะครับ มีวัฒนธรรมจีนนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะภูเก็ตซึ่งเราเห็นวัฒนธรรมของคนจีนหรือกังอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ
จีนฮะ อืมอืมอืม ซึ่งก็ยังเห็นนะพ่อค้าคนจีนก็ยังมีอิทธิพลตรงนั้นมากครับ
นะ ครับเพราะว่าเป็นแหล่
ฮะ
งผลิตเหมืองแร่ถูกไหมครับแหล่งผลิตแร่ดีบุกอะไร
อืม แต่หาดใหญ่ก็คนจีนเยอะเหมือนกันนะ
หาดใหญ่ครับ
ครับ
โดยหลัก
อืม
เมืองเศรษฐกิจทั้งหมดนะ
อืมแน่นอน
คนจีนก็
วัฒนธรรมเขาเหมือนกัน
ต้องอย่าลืมว่าภาคใต้นี่คือเป็นสถานที่ที่ติดต่อกับโลกภายนอกสะดวกที่สุดเพราะ
อืม
มีทะเลถูกไหมครับแต่เดิมเนี่ย
อืม
การคมนาคม
อืม
ทางบกค่อนข้างมีปัญหาเพราะฉะนั้น
อืมอืม ก็ใช้เรือ
มาภาคใต้เนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นเสมือนสถานีทางการค้า
ครับ
ระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกคือระหว่างอินเดียอาหรับ
อืม
และจีนซึ่งตอนหลังก็มียุโรปมีญี่ปุ่นอะไรเข้ามาเนี่ยที่นี่เป็นเสมือนสถานีการค้า
อืม อืม
มันมีความเจริญมารุ่งเรืองนะครับมีอำนาจในทางการเมืองการปกครองในทางเศรษฐกิจ
อืม อืม อืม
เกิดเป็นอาณาจักรครั้นเมื่อ
แต่มันจำเป็นต้องทะเลาะกันไหมท่านผอครับ
มันไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหมมันเรียนอยู่ด้วยกันได้นี่
ให้แต่ต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจกันนะครับไม่ดูถูกว่าทำของกันและกันนะครับ
ครับ อันนี้สำคัญ
เราก็จะพบว่า ปัญหาแม้แต่ปัญหาทางการเมืองถูกไหมครับก็
อืม
มันน่าจะเกิดขึ้นจากความไม่เข้าอกเข้าใจ
ไม่เข้าใจกันไม่เข้าใจมุมมองกันและกัน
นะ ว่าความไม่เท่าเทียมกันหรืออะไรต่างแต่จริงๆแล้วในทางวัฒนธรรมก็ถือว่า
อืมอืม
วัฒนธรรมของใครก็เหมาะที่จะเป็นของคนนั้นนะครับแต่ว่าถ้าสิ่งใดที่มันมีคุณค่าหรือเป็นลักษณะที่สามารถร่วมกันได้
อืม ครับ
เห็นว่าดีงามเขาก็รับไปนะครับ
อืมแต่อย่างที่ผอพูดนะสำคัญคือให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ
เราทำไมเรารับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ยอมรับกันซะ
นี่อย่างตอนหลังเราก็รับวัฒนธรรมภาคกลางก็มาเมื่อสุโขทัยมันมีความเจริญรุ่งเรืองมีอำนาจ
อืม ครับ
ปกครองอยุธยารัตนโกสินทร์มานะครับเราก็รับวัฒนธรรมเหล่านั้นมานะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ ทางภาคกลางเองก็รับวัฒนธรรม ทางภาคใต้ไปนะครับเราเห็นว่าจริงๆแล้ว
ภาคใต้ไป
อย่างโนราหรือมโนรานะครับ
อืม
เราก็จะพบว่า ศึกษาหลักฐานแล้วว่าละครชาตรีของภาคกลางเนี่ยนะก็ไปจากโนรา
จริงๆมาจากตรงนี้
ของภาคใต้นะครับหมายความ
อืมอืม
ไปแพร่กระจายขึ้นนะฮะ
อืม
ซึ่งตามหลักฐานก็เป็นที่ยอมรับแล้วนะว่า
ดีครับ
มันไปจากทางโนราของภาคใต้
ฮะ ห้องนี้ห้องดังของท่านผอ
ครับ ครับอันนี้เรียกห้องกระต่ายขูดมะพร้าวหรือว่าที่ภาคใต้เรียกว่าเหล็กขูดนะฮะคือมัน
อืม อืม อ่ะเรียกว่าอะไรนะ
เหล็กขูด
เหล็กขูด
ครับเหล็กมันคือใช้ขูดเนื้อมะพร้าวนะฮะแต่ว่าเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยหมายความว่า
คือเหล็กกับขูด ชัดเจน
ชาวบ้านใช้ในชีวิตประจำวันหรือมีงานมีการก็
อืมอืม
มาร่วมกันขูดมะพร้าวเยอะๆนะครับเช่นว่างานแต่งงานงานศพงานบวชอะไรเนี้ยนะครับแต่ว่า
อืม อืมอืม
ด้วยวัตประโยชน์ของการใช้สอยเนี่ยแต่ว่า
อืม
ช่างที่ทำสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะมี
อืม
ความรู้หรือมี
อืม
อารมณ์มีสุนทรียภาพอะไรเงี้ยก็สร้างให้มันตื่นเต้นน่าสนใจ
ไม่ คือเป็นตอกเป็นม้าแล้วมีเหล็กอย่างเดียวไม่สนุก
ครับแล้วก็ทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็
ฮะ อ๋อมีหลากหลาย อันนี้ตั้งแต่เดิมโบราณเลยด้วยใช่ไหมฮะฮะ
ครับ แล้วก็ บางทีก็เอาไปไกลถึงทำเป็นรูปมีอวัยวะเพศมีอะไรเนี่ยครับก็
อ่ะ